ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเหรียญ ทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ รัชกาลที่เก้าอีกนะครับรัชกาลที่เก้าข้างหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงแต่ง ชุด ทรงเครื่องนะครับ ก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือของเราและ ฝั่งขวามือก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญ สองบาทเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีพระราชินีนะครับเหรียญนี้ ที่ผมได้เสนอไปก็จะมีพระราชินีคู่อยู่นะครับแต่ตอนนี้ ทรงเดี่ยวๆด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นชุดทรงเครื่องเต็มยศนะครับ ของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนทั่วๆไปนะครับ มีรอยหยักทั่วๆไปนะครับด้านข้าง ครับ ก็จะเป็นเหรียญทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งครับ ก็ที่ผมนำเสนอก็อยากให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่มา ชม เข้ามาชมในช่องจำนาญ Channel นะครับจะได้รู้ว่าในประเทศไทยของเรามีเหรียญ อะไรแต่ละเหรียญอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ ผมก็ได้นำเสนอมานะครับ ก็ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังด้านหลังก็จะเขียนคำว่ามหามงคล พระชนมพรรษาหกสิบพรรษานะครับก็น่าจะเป็นเหรียญตอนฉลองหกสิบพรรษานะครับ ห้าธันวาสองห้าสามศูนย์นะครับประเทศไทยสองบาท ครับ ตรงกลางก็จะเป็น เขาเรียกตราสัญลักษณ์ จากจักรวาลแล้วก็มี รัศมี สมี รอบวงเลยนะครับ มีฐาน มีฉัตร แล้วก็เขาเรียกอะไร อะ สัญลักษณ์อนุโลมอะ คล้ายๆเก้า นะครับ ก็เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญฉลองศรีราชสมบัติได้หกสิบพรรษานะครับครองศรีราชมหามงคลพระชน พรรษาหกสิบปีนะครับฉลองอายุหกสิบปีนะครับ อ่ะเหรียญสองบาทนะครับก็เป็นเหรียญทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็อยากให้ทุกท่านที่มาชม หรือใครที่ยังไม่มาชมก็ พิมพ์คำว่า จำนาญ chanal นะครับ ก็ เข้ารับชม ช่องผมได้นะครับ ก็ผมจะเสนอเหรียญเป็นที่ระลึก ที่ผมมีอยู่นะครับที่ผมมีอยู่ที่ผมครอบครองอยู่ว่ามีเหรียญอะไรมั่ง นับตั้งแต่เหรียญรอห้านะครับผมผมก็ได้นำเสนอไป บ้างแล้วนะครับรอห้าเหรียญรอเก้าเหรียญรอสาม เหรียญรอสี่นะครับ ผมก็ได้นำเสนอ ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับ ดูความสวยงามของเหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ท่านใดเคยพบเคยเจอเคยเห็นก็น่าจะเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ก็สนนราคาก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าราคามันขึ้นราคาเท่าไหร่ ไม่ใช่เราไป ซื้อตามแผง ตลาด จะซื้อสองบาท ไม่ได้นะครับ น่าจะห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเหรียญเนี่ย หรือจะต่ำกว่าก็สี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ สองบาทนี่ซื้อไม่ได้เลยนะครับเหรียญเนี่ย น่าจะสี่สิบห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับถึงร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ท่านไหนที่ชอบเหรียญชอบสะสมเนี่ยเขาก็จะ ประเมินราคาไว้ ประมาณนั้นนะครับ เดินดูที่แถวไอ้ ท่าเตียนเนี่ย จะมีร้านเหรียญเนี่ย ก็จะมีตั้งราคาไว้อยู่ แต่ไม่ใช่สองบาทครับ ถ้าท่านจะไปซื้อนะครับทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเหรียญบาทเหรียญ สองบาทเหรียญสิบบาทอย่างเงี้ย เหรียญของรัชกาลที่เก้าเนี่ย ถ้าจะไปซื้อจริงๆนะ ซื้อตามราคาหน้าเหรียญไม่ได้นะครับ ต้องเยอะๆกว่านั้น ผมเคยเดินดูแล้วนะครับ เลือกซื้อมาแล้ว สองบาทนี้ รับรองเลยซื้อไม่ได้นะครับ อ่ะก็เอามาให้ชมให้ ได้รู้ว่าเนี่ยเป็นเหรียญสำคัญเหรียญที่ระลึก สมัยไหนสมัยไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตอน ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะ พระชนมายุได้หกสิบปีนะครับหกสิบพรรษานะครับ เนี่ยหกสิบพรรษาวันที่ห้า สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ นะ ก็เกิดทันกันอยู่แต่บางคนก็ ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่ได้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นเหรียญที่ระลึก ส่งคุณค่าควรเก็บ ไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามา ชม ช่องจำนาญ Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะได้นำเสนอ ทุกเรื่องนะครับที่ผมจะนำเสนอนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรผมก็จะนำเสนอให้หมดนะครับ ผมไปเที่ยวไปอะไรตรงไหนผมก็จะถ่ายทำให้ดูชมวิวอากาศวิวทิวทัศน์วิว ทุ่งนาอย่างเงี้ยเห็นสวยๆผมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นะ ไม่ไม่จำเป็นจะเอาเหรียญนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ซ้ำซากจำเจก็ อยากให้เพื่อนๆคลายเครียดอะไร ได้ชมวิวทิวทัศน์ ของทุ่งนาสวยๆงามๆ นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชม และเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ